ขอตะไคร้หน่อยนะ
เอาเลยโอเคขอบคุณครับนี่สวยไหมอันนี้คือของผมนะครับทุกคนนี่เหรอ
เอาตรงนี้
ว้าว
ร้อนอยู่ไหม
ร้อนร้อนอร่อยอ่ะ สวัสดีครับผมยุนนะครับทุกคนวันนี้เราจะกินปลาเผานะครับแต่ว่าไม่ใช่ปลาเผาสไตล์แบบธรรมดานะครับปลาเผาสไตล์แบบยุโรปอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้เรากำลังจะทำห้องนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีที่ทำอ่ะนี่เห็นไหมจ๊ะ ใคร setting นะเนี่ยทำที่นี่กินสบายมากแล้วก็อันนี้ก็โต๊ะปิกนิก นั่งได้สองคนอันนี้ก็เราเอามาจากกรุงเทพนะครับทุกคนเธอ ไปตัดกล้วยกันต้นกล้วย
แป๊บนึงรอเขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาเอาของเก็บก่อน
เอาแล้วก็ทุกคนผมมีอะไรจะบอกนะครับจะจัน นี่เห็นไหมครับเมื่อวานเราไปเที่ยวร้านสัทธามาใช่ไหมครับ
อุทยานนะศรัทธา
ใช่แล้วก็เราเจอแฟนคลับคนหนึ่งซื้อฝากไว้ให้
ได้รับแล้วนะ
ใช่ได้เราแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็เธอไปตัดต้นกล้วยมินเนี่ยเขียนชื่อให้หน่อย
เขียนไม่ได้ทำไมอ่ะ
ชื่อยุน
ยึดมีดแม่หมดเลยนะ
<laughs>
อันไหนไม่คมก็กลายเป็นมีดแม่ไปสิ
เธอเคยเหรอเคยทำเหรอทำไมมันรู้สึกมันดู professional อ่ะ
เคยทำดิ
อันนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 อุ้ยอุ้ย
เขาตัดเป็นโว้ย
อุ้ย
แม่โชว์เทป
โอ้ย โอ้โหแต่ที่เดียวโอ้โหเป๊ะเลย
เดินเข้ามา <laughs> แม่ดูมันทำ ระวังโดนเสื้อ
โอ้ยเบามากสำหรับเขาอะเหมือนถือไม้จิ้มฟัน
<laughs> เป็นช้างเหรอไว้ตรงไหนคะ
นี่ไง
เผาตรงนี้เลยใช่ไหม ทำยังไงอะทำไงต่อ เยอะไปเยอะไป โอ้ยูนไม่ค่อยมีแรงเลย
อันนี้ใช่ไหมเล่าแล้วก็อย่างนี้ไงทำให้เหมือนเตาไงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วเราเอาอะไรใส่อะ
แล้วก็ข้างล่างใส่ทันไงลองดูดิทอดทำจุดไปได้หรือเปล่าอ่ะ
เอาก้อนใหญ่ดีกว่า
ต้องเยอะๆนะโอ้โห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 
แค่นี้ก่อนก็ได้จุดเป็นไหมเนี่ยต้องให้แม่จุดเธอก็กลัวเหมือนกันแหละแหม
จริงนะ กลัวอะไร
อันนี้เขารู้สึกว่าเคยเขาทำให้พังใช่ไหมน่าจะคลิปนี้นะเขาเคยทำให้เหมือน
งอคนที่ทำของพังบ่อยๆที่สุดที่ก็คือ
ยูน
ใช่
เพราะว่าใช้บ่อยไง
วันนี้เธอโชคดีนะจะได้กินปลาเผาอร่อยอร่อยสไตล์แบบยุโรปเลย
เขาไม่กินตัวเดียวกับเธอจ้ะเขากินคนละตัวจ้ะ
เขาเพิ่งรู้ว่าวันนี้แม่ไม่ตื่นเต้น
เพราะว่า
แม่ไม่ชอบกินปลา ต้องมีหมูไก่แม่ก็ตื่นเต้น
เดี๋ยวเขาต้องขึ้นห้องก่อนนะ
เอ้าทำไม
ไปเอาค้อน
ไม่
เอารู้จักค้อนเปล่า ที่ทุบไง
ทุบอะไรอ่ะ
เอ้าทุบเกลือออกไม่ใช่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ทันสร้างนะ
เอาที่คีบให้เขาถือมา
ไม่
เดี๋ยวนี้มันเริ่มทำเองได้แล้วแม่
เก่งแล้ว
เขาเก่งเพราะอะไรรู้ปะเขาก็กินปิ้งย่างบ่อยไงเอ้ยอันนี้เล็กไป
เพราะว่า ก็ไปเอามาเติม
เธอพัดอยู่พัดเลยนะ
นี่เธอเอานี่พัด
เธอ
อ่ะเอาเปล่า
FC ซื้อให้วันนี้ใช้ได้เต็มที่เลยนะอันนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อวานผมก็ซื้อปลามานะครับอันนี้ตัวนี้แต่ว่าเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างๆเนี่ยปลาเล็กๆอันนี้คือเป็นเลือกมา
เขาเอาไว้กินเองเขาเอาเองไง
เธอก็กินแค่นี้เหรอไม่มีอะไรจะกินนะ
นี่
เมื่อวานเขาก็เลือกปลาใหญ่แล้วก็เธอก็อยากจะเลือกเองใช่ไหม
ใช่จริงๆเขาอยากได้แค่ตัวเดียว
แต่ว่าซื้อตัวเดียวไม่ได้ไงวันนี้เธอก็ย่างกินอย่างนี้เหรอไม่ต้องกินของเขานะ
ไม่กิน
เดี๋ยวใส่เกลือก่อนวันนี้ใช้เกลือเยอะไปหน่อยนะครับทุกคนอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นไหม เฮ้ย โอ้ยดีนะเมื่อกี้แม่ไม่เห็น
ดีนะไม่ทำในบ้านอ่ะทำไมต้องซื้อเกลือเยอะรู้ป่ะ
ทำไม
เธอชอบทำหกไง โห เยอะไปเปล่าเธอ
ไม่ไข่เขาอย่างเดียวนะไข่แดงไม่เอานะ
ต้มค่อยๆลง ลูกทำเป็นแม่
โอ้ยทำเก่งทำเก่งทำเก่ง เธอ
เดี๋ยวตักขึ้นมา
โอเคโอ้ยได้โอ้ย
เดียวเอง
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เอาไปกินได้นะทอดกินได้ใส่เลย
ทำไมเธอไม่ทำอ่ะ
แล้วก็นวดไงนวดให้มันอันนี้เหมือนเกานะครับทุกคนเกาอ่ะถ้าทาเกลืออย่างเดียวก็มันไม่ติดปลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับต้องใส่ไข่ขาวอย่างเงี้ยมันเหมือนเกาอ่ะติดกับปลาได้เลยใส่เลย โอเค ทุกคนเห็นไหมครับเริ่มจะติดเกาแล้วนะครับ ว่าได้เห็นไหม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 เมื่อกี้ว่าเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ของเขาหกนิดเดียวเอง
มีคนช่วยแล้วก็โอ้โหรู้สึกดีมากเลยอย่างนี้ใช่ไหมทับปุ๊บ เฮ้ย อันนี้มันเหนียวมากอ่ะจริงๆอ่ะเธอก็ใส่ไข่ขาวมาเยอะไปแล้วอ่ะ
ว่า ต้องทำใหม่ เดี๋ยวเขาไปล้างมือก่อนนะ
แล้วก็เอาเกลือมาใส่ครบเลยข้างบนเฮ้ยเธอ
อะไร
เราลืม
ลืมอะไร
แล้วก็โอ้ยทุกคนดีแล้วนะครับผมก็ไม่ครบไว้อ่ะของน้ำส้มมาจ้อยอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าปิดไว้แล้วข้างในมันใส่ตะไคร้ไม่ได้
ใส่ได้มีตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงใส่ได้แต่ว่าของผมโอ้ยยังดีนะโชคดีนะ
ไปเอาตะไคร้กันเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
ใช่ใช่ครบไว้ก่อนโอเคไป
ไป
เธอรู้ไหมตะไคร้ต้องเก็บตรงไหน
ไม่รู้
น่าจะต้องไปขโมยบ้านป้าเจ๋ว
ทำไมไม่ไปทางนี้อ่ะ
โอ้โหทางนี้ก็คนใครๆก็รู้เรากำลังจะไปขโมยจะคนขโมยต้องเดินในสวนเนี่ยไม่มีใครรู้อ่ะ ตามเขานะไม่ต้องห่วงนะ เขาทำให้
ว้ายว้ายไปตัดของเขาทำไม
เขาเหมือนบอดี้การ์ดเลย
อย่า มีใครอยู่หรือเปล่า
มีคนอยู่บ้างไหมจ๊ะเอามาตะไคร้นะครับ
ขอตะไคร้หน่อยนะ
เอาเลยโอเคขอบคุณครับ
ไม่ใช่ นั่นแหละต้นตะไคร้
เยอะไหมเยอะไหม
ปลาเธอกับปลาเขาแค่นั้นน่ะตัวจ้อยอ่ะ เธอเดินเหมือนคนอยู่ในสวนมากๆเลยอะเดี๋ยวนี้เดินเป็นแล้วเหรอไม่กลัวแล้วเหรอ
ไม่กลัวแล้ว
โอ้โหเออ ยกทิ้งโอ้โหเดี๋ยวนี้เก็บสวนเป็นด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ล้างน้ำหน่อยเหรอเธอจะใส่ปลา ไปล้างน้ำหน่อยไป
เรื่องเยอะจัง
เธอนั่นมันท่าเขาแหละ
ไม่ต้องล้างก็ได้
ล้างเถอะแม่
เราไม่ได้กินเนี่ยส้ม
โอ้โห
ยูนอยากลดน้ำหนักแม่รู้ที่แตกแล้วจะได้ ลูกศิษย์อาทิตย์อย่าให้อายสิ
นาทิพย์ให้นิวไหมครับ
นาทีเห็นอยู่ไหมครับผมทำได้แล้วนะ
ปลาเนี้ยมันข้างในมันเล็กไปมันใส่ไม่ได้อะ โอเค จะได้มันไม่เหม็นมันหอมโอเคพอแล้ว
โอ้ย
เธอยัดให้จ้อยเขาด้วยดิ
เขาเกลียดจ้อยมากเลยจริงๆ
ทำไม
ปลาจ้อยใส่ได้เหรอ
ได้
ใส่แค่นิดเดียวเองนะไม่ใหญ่ไป
แค่อันเดียวเองเหรอ
ใหญ่ไป
เธอ
อือหือ ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหเหนียวมากอย่างเนี้ยทาง่ายมากเลย อือหือของเขาเสร็จแล้วจ้านี่สวยไหม อันนี้คือของผมนะครับทุกคนนี่อันนี้ของส้มอ่ะจ้อยสองตัวผมเกลียดมากเลยจ้อยเลยต้นย่างเสร็จใช่ไหมครับเหมือนมันแข็งเลยนะเอาอุปกรณ์มาก๊ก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 แล้วก็กินเลยเอาไปวางย่างดีกว่านะครับทุกคน เธอจับดีๆนะ จับดีๆหนักนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เออได้แล้วอ่ะ
เนี่ยเหรอ
วางตรงนี้ วาง
โอ้ยเก่งอ่ะโอ้ยเธอเก่งมากเลย
ไป
อันนี้ดีแล้วเห็นไหมครับข้างล่างยังไฟติดอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างบนอย่างเงี้ย ทำให้สุกข้างบนด้วยอันนี้คือแปลกไหมเธอ
แต่
แปลกใช่ไหม
ทำสองชั้นไง
อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีปลาเผาหิมะ
โหคำว่าหิมะนี่เลิกใช้เถอะไม่ชัดอ่ะปลาใส่เฟือกแล้วกัน
ปลาใส่เปลือกปกติที่ไทยไม่ใช่กินแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีใครเขากินอย่างนี้หรอก
จริงๆอ่ะอันนี้ผมบอกให้นะครับถ้าใส่เตาอบใช่ไหมครับไม่ลำบากอ่ะแต่ว่าเราก็ใส่นี่ไงเตาต้นกล้วยไงแล้วก็ลำบากนิดนึงนั่งนี้สบายมากเลยจริงๆทำไมเราไม่เคยคิดจะแบบนี้อ่ะใช่ไหมครับแม่
มันไม่มีที่นั่งเลยมั้งเราเลยไม่คิดกันมั้งยน
ใช่แต่ตอนเช้าถึงเที่ยงนั่งที่นี่ไม่ได้นะครับ
แดดส่อง
เด็ดเข้ามาเธอทำอย่างนี้ให้เขาเหรอเหมือนสมัยก่อนปสองปสอง อันนี้โออันนี้ปสามแรงไปเบอร์ 1.5 เดี๋ยวผมก็ทำน้ำจิ้มให้อร่อยอร่อยแม่ผมก็ทำเป็นแล้วแม่สบายขึ้นใช่ไหมครับ
โอ้สบายเลยเหนื่อยแต่ตอนแรกๆตอนนี้สบายแล้ว นั่งดูอย่างเดียว
เธอทำให้หน่อยสิ จะทำเป็นหรือเปล่า
ทำไมทำยากจังอ่ะ
ปากขอกโอ้ยเธอพี่ออกมาหมดแล้ว
เขาทำดีกว่าเขาทำไม่เป็น
โอ้ยเด็กบ้านนอกใช้ไม่ได้เลย
อย่างนี้
ชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะใส่หัวใจเยอะ
จะอ้วก
ๆเฮ้ยแม่ส้มบอกว่าจะอ้วก
เขาพูดอะไรตอ
ก็วันนั้นนะที่บอกว่าอะไรนะไม่ใส่ชูรสใช่ไหมใส่แค่หัวใจใช่ไหมอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าใส่ใจ
อ่ะใส่ใจเหรอครับ
ใส่ใจ ถ้าใส่หัวใจแล้วมันแบบคนรักแล้ว
อ่ะจริงเหรอ
แม่เมื่อก่อนยูนทำกับข้าวไม่เป็นเลยนะไม่เป็นแบบไม่เป็นเลย
เก่งเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
แม่รู้ไหมว่ามันต้มไก่ให้หนูมันต้มยังไงเอาน้ำต้มแล้วไม่ใส่อะไรเลยมันบอกว่าสูตรเกาหลี
ไม่ใส่แล้วกระเทียม
แค่กระเทียม
<laughs>
ใส่กระเทียมอย่างเดียวแม่เธอมันเปรี้ยวเกินแม่แม่จ๋าแม่มาชิม
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
ไม่เปรี้ยวนะ แซ่บเลยนะ เป็นยังไงบ้างครับ
ใส่มะนาว
น้ำปลา
ใส่มา
วันนี้จะปรุงได้เรื่องไหมเนี่ย
ได้มันก็ต้องแต่งรสไปแหมถ้าคนเราทำมันไม่ได้มีสูตรอะไร
<laughs> ใช่ โอเคไหมครับแม่
พอ
อร่อย
อร่อย โอเค น่าจะได้แล้วนะทุกคนอันนี้เห็นไหมครับอันนี้มันสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนขนมปังไหมขนมขิงอ่ะรู้สึกเหมือนขนมขิงตัวใหญ่
ทำดีๆอย่าทำเยอะเดี๋ยวมันกระเด็นกันไปไกลไหวไหม
ว้าว้า
มาเขาช่วยยก
หนัก โอเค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 เธอ เย้เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมว่ามีพัดจะดี
โอ้โหวันนี้ใช้อันนี้เต็มที่ <laughs> เธอขอดูหน่อยดิอุปกรณ์ของเธอยังไง
ปักปักปัก
<laughs> โอ้ยอันนี้ ว้า
ว้า
ว้าว
ต้องทุบด้วยโอ้โหมันแข็งมากเนี่ยเห็นปะเฮ้ยมีที่ขุดด้วยนะ
เออ
<laughs>
นี่ไง นี่ไง
เอาแต่ตัวปลาขึ้นมาดิมาใกล้ๆเอาไปทุบเลย
ว้าว
บายบาย
ว้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลาฟอสซิล
เหมือนเด็กของเล่นอ่ะ
เธอมันแข็งมากเลยอ่ะ ดูดิ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เธอดูดิ
โจ้ยของเธออ่ะมันย่างแล้วก็มันน่ารักเนาะ
มาแล้วจ้า
จ้า โอ้โห นี่เห็นไหมครับทุกคนเสร็จแล้วก็เหมือนปลาเผาใช่ไหมครับไม่ต่างกันมากนะข้างขวาข้างซ้ายก็จ้อยของส้มอ่ะผมเกลียดที่สุดแล้วก็นี่น้ำจิ้มก็มีทุกคนนั่งกินทีนี้รู้สึกว่าอร่อยไหมครับเหมือนปิกนิกอ่ะเธอมานั่งกินดีกว่า โอ้โหเธอดูดิ
จะอร่อยไหม ร้อนอยู่ไหม
ร้อนร้อนอร่อยอ่ะว้าวว้าว ว้าวเนื้อเต็มเลยน้ำจิ้มใส่ข้างบนเยอะเลยนะเธออย่างเงี้ย อันไหนอร่อยกว่าอันนี้กับปกติปลาเผาปกติอ่ะ
อันนี้
เหรอ
ทำกินเองอร่อยกว่า
ปลาเผาสไตล์แบบยุโรปอันนี้ดีไหมจริงๆมันแปลกดีนะครับแต่ว่ารสชาตินะรสชาติก็ ไม่ต่างกันมากใช่ไหม
ไม่ต่างกันมากอ้าวมันไม่เหมือนปลาย่างเกลือยังไง
ก็เขาก็อยากรู้ไงมันไปต่างกันยังไง
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
จริงๆมันไม่ต่างกันมากนะครับไม่ต่างกันมาก
ใครมา
กลิ่นหอมนะ
แม่ลองกินนะครับ
ไม่เอาแล้วจ้า
ของเธอไม่มีอะไรจะกินนะเธอเขาจะบอกให้เธอกินของเขาดินี่ทุกคนเห็นไหมครับ เนื้อเยอะมากนะ โอ้ยดีนะเราไม่ลืมอ่ะใส่ตะไคร้อ่ะมันไม่เหม็น
ของเขาไม่มีเนื้อเลยเธอ
เธอกินปลาไม่เป็นไงปลาเห็นไหมมีเนื้อเยอะนะจริงๆอ่ะ
กินปลาเธอถูกแล้ว
ปลาเธอจริงๆไม่มีอะไรจะกินอ่ะ
ปลาเขา <laughs>
เมื่อกี้ผมก็พยายามกินใช่ไหมครับไม่มีอะไรเลยแม่ครับขอคำหนึ่งก็ได้ครับแม่ อันนี้ดีนะครับอันนี้มีอะไรกินเยอะ
อันนี้ปลาสีดำปกติซื้อปลาสีแดง
แล้วก็วันนี้กินปลาย่างสไตล์แบบยุโรปนะครับจริงๆอ่ะยุโรปอันนี้มันสไตล์เป็กตีนะครับเป็กตีแต่ว่ากินสไตล์แบบไทยง่ายสุดนะครับทุกคน <laughs> ไทยก็ใส่เกลือแล้วก็ย่างใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องย่างข้างบนข้างล่าง
แต่อันนี้อ่ะต้องมีเตาอบอ่ะหรือว่าต้องใส่ไฟข้างบนด้วยเดี๋ยวทุกคนวันนี้โลให้มันแฟนกินหมดก่อนผมก็เคลียร์ที่นี่นะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ใส่ไฟ